หนีพายุฝนมานะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางยะลานะครับ กำลังจะลอดสะพาน ยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับทำขบวนด้วยหัวรถจักรอะไรนะครับและนัมเบอร์อะไร นี่นะครับกำลังจะลอดน่าจะเป็น อันต้อมหรือเปล่านะครับ ใช้หัวรถจักรอันต้อมนะครับ นี่นะครับอันต้อม สี่หนึ่งห้าสี่ นี่นะครับสี่หนึ่งห้าสี่นะครับทำขบวน รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปทางยะลานะครับ กำลังจะไปเข้าโค้งที่บ้านโป่งนะครับ ก่อนที่จะ จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับที่สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางยะลานะครับ หนีพายุฝนมาจากนครปฐมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ